วัดเลย จิ้มลงไปเลยอีก ได้เท่าไหร่ครับ
อืม
004
0.4
4ใช่ไหม
ใช่
โอเค คราวนี้ เปิดน้ำนี่หน่อยครับน้ำโอเค ยกรอบขึ้นนิดหน่อย เปิดแรงๆเลยก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราลองวัดน้ำดู ลองวัดดูว่าได้เท่าไหร่อันนี้น้ำหลังล้างนะ เท่าไหร่ครับ
1.3
3ค่าน้ำลดลงด้วย
ลดลง
ใช่ไหม
ใช่
แล้วล้างไส้กรองทะลุไหมพูดดังๆถ้าใส่แมสต้องใส่หัวด้วยทะลุไหม
ไม่ทะลุ อ่า ไม่
ค่าน้ำลงไหม
ลง
จากเดิม4ลดเหลือ
อ่า
3เพราะฉะนั้นเราเจ๋งไหม
เอง
ใครล้างทะลุเราไม่รู้แต่เราไม่ทะลุถูกไหมทะลุไหม
ไม่ทะลุ
ต้องใส่หัวด้วย ใส่หัวด้วยไม่ใช่ไปทางหน้าทะลุไหม
ไม่
ขอบคุณครับพี่ คุ้มค่าไหม
คุ้ม
คุ้มค่าไหม
คุ้ม
โอ้โหเยี่ยมเลยคราวนี้ก็เดี๋ยวฆ่าเชื้อแล้วครับ โอเค